สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเล่าหลอนอีกแล้วนะคะ และใน อี พี นี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชนเผ่ากลางป่าหลอน เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามรับฟังกันค่ะ เรื่องราวเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปราวๆประมาณ หกสิบ ปีกว่า ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณตาบุญ แกมีอาชีพทำไร่ทำนา และเมื่อไหร่ที่ว่างจากงาน ก็มักจะเข้าไปล่าสัตว์กับเพื่อนๆในป่า พร้อมอาวุธปืนยาวคู่ใจ โดยในวันหนึ่งตาบุญก็ได้เข้าไปล่าสัตว์ในป่ากับเพื่อนๆตามเคย แต่ในครั้งนี้ผู้ใหญ่บ้านได้ทราบข่าวว่าตาบุญจะเข้าไปล่าสัตว์ จึงได้ชักชวนพรรคพวก เดินทางติดตามเข้าไปล่าสัตว์ร่วมกันกับตาบุญด้วย ตาบุญจึงกลายเป็นผู้นำทางในการเดินทางล่าสัตว์ในครั้งนี้ เมื่อมาถึงในป่าช่วงฟ้าสว่าง จึงเริ่มมองหาจุดที่คาดว่าจะมีสัตว์เดินผ่าน และได้สร้างห้างบนต้นไม้ ซึ่งห้างก็คือที่พักชั่วคราวบนต้นไม้นั่นเองนะคะ เอาไว้ใช้หลบภัยอันตรายต่างๆ และเอาไว้ซุ่มดูสัตว์ที่จะมาล่าด้วย และที่สำคัญเลยเอาไว้หลบหลีกจากเสือสมิง ซึ่งเสือสมิงก็คือผีหรือปีศาจ ในระหว่างที่เหล่านักล่าสัตว์รวมถึงตาบุญ กำลังนั่งเฝ้าสัตว์อยู่ที่ห้างบนต้นไม้ จู่ๆก็เริ่มรู้สึกได้ถึงผืนป่าที่มีความสั่นไหว แผ่นดินสั่นสะเทือนไปทั่ว ซึ่งตาบุญก็พยายามมองหาสาเหตุแล้วก็พบว่า เมื่อมองไปไกลๆก็เห็นกับฝูงช้างป่าโขลงใหญ่ กำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างที่ไม่ทราบจนฝุ่นตลบ และต้นไม้ใหญ่ต่างล้มเป็นแถบ ฝูงช้างวิ่งเข้าใกล้มาเรื่อยๆตรงจุดที่ทุกคนอยู่ ตาบุญเห็นว่ายังไงฝูงช้างโขลงนี้น่าจะต้องวิ่งมาชนกับห้างที่ทุกคนนั่งอยู่อย่างแน่ๆ ทุกคนจึงต่างพากันหนีออกจากจุดนั้น ทำให้เกิดการพลัดหลง ตาบุญจึงได้พลัดหลงมากับพรรคพวกของผู้ใหญ่บ้านบางคน และผู้ใหญ่บ้านนั้นก็พลัดหลงไปกับเพื่อนของตาบุญ โดยหลังจากที่ฝูงช้างป่าได้วิ่งผ่านไปแล้ว และบริเวณโดยรอบสงบลง กลุ่มของตาบุญจึงได้กลับมายังจุดที่ทำห้างเอาไว้ เพื่อตามหากลุ่มของผู้ใหญ่บ้าน โดยได้หาจนทั่วบริเวณจุดนั้น แต่ก็ไม่พบใคร จนกระทั่งเกือบเย็นฟ้าใกล้มืด ตาบุญที่เห็นว่าห้างที่ทำไว้นั้นพังจนไม่สามารถขึ้นไปพักและปลอดภัยได้ จึงได้ชวนทุกคนในกลุ่มเดินทางไปยังหมู่บ้านของชนเผ่าที่อยู่ไม่ไกลจากจุดนี้ ถ้าหากเริ่มเดินทางเลยตอนนี้จะไปถึงช่วงพลบค่ำพอดี ซึ่งตาบุญเองรู้จักที่นี่เนื่องจากครั้งหนึ่งที่เคยมาล่าสัตว์กับเพื่อนๆ ก็เคยพลัดหลงไปที่หมู่บ้านนี้ จึงคิดว่าอาจจะไปเจอกับกลุ่มของผู้ใหญ่บ้านที่พลัดหลงไปกับเพื่อนของตนเอง ที่ก็เคยไปที่หมู่บ้านนี้มาแล้วเหมือนกัน กลุ่มของตาบุญจึงได้เริ่มออกเดินทางไปยังหมู่บ้าน ผ่านป่าสลัวๆที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ใหญ่ และเสียงของสิงสาราสัตว์มากมาย จนกระทั่งมาถึงที่หมู่บ้านชนเผ่านั้น ฟ้าก็ได้มืดสนิทพอดี ตาบุญก็ได้พาพรรคพวกในกลุ่ม เดินผ่านบ้านหลายหลังเข้ามาในหมู่บ้าน ผ่านสายตาของชาวบ้านที่มองด้วยความแปลกใจ จนกระทั่งมีชายชาวบ้านคนหนึ่งที่เคยสนิทกัน และจำตาบุญได้ในครั้งที่เคยพลัดหลงมาเมื่อครั้งก่อน จึงได้เข้ามาทักทาย ตาบุญจึงได้สอบถามว่าก่อนหน้านี้ได้มีกลุ่มของเพื่อนและผู้ใหญ่บ้านที่พลัดหลงกันมาที่นี่บ้างหรือเปล่า ซึ่งชายชาวบ้านก็ได้ตอบว่ายังไม่มีใครผ่านเข้ามาเลย แต่ด้วยความที่ฟ้ามืดมากแล้ว กลุ่มของตาบุญจึงตัดสินใจที่จะพักที่หมู่บ้านนี้ เพื่อที่จะเป็นการตั้งหลักก่อน และรอกลุ่มของเพื่อนและผู้ใหญ่บ้านเดินทางมาที่หมู่บ้านนี้ ซึ่งตาบุญมั่นใจมากว่าเพื่อนของตนเองน่าจะจำหมู่บ้านนี้ได้และเดินทางมาที่นี่ กลุ่มของตาบุญจึงได้ขอที่พักกับชาวบ้านในชนเผ่าในหมู่บ้านนี้ เพื่อพักค้างคืนที่นี่หนึ่งคืน ซึ่งชาวบ้านต่างก็ยินดีให้ที่พัก เพราะก็เคยรู้จักกับตาบุญมาอยู่บ้างแล้ว ในระหว่างที่กลุ่มของตาบุญกำลังนั่งพักผ่อนกันอยู่นั้น ก็ได้มองไปเห็นชาวบ้านของชนเผ่านี้กลุ่มหนึ่งกำลังทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างอยู่ ซึ่งตาบุญรู้ว่าหากชนเผ่ามีพิธีกรรมใดๆก็ตาม คนที่อยู่นอกชนเผ่าจะต้องไม่เข้าไปข้องเกี่ยวอย่างเด็ดขาด ดังนั้นตาบุญจึงได้บอกกับกลุ่มของตนเองว่าห้ามมองและห้ามเข้าไปเกี่ยวข้องกับบริเวณพิธีกรรมอย่างเด็ดขาด เพราะจะเป็นการเสียมารยาท แต่ในตอนนั้นที่ตาบุญมองเห็นในแวบแรก พิธีกรรมนั้นมีคนในชนเผ่าอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า คน ที่กำลังสวดมนต์อะไรสักอย่าง และยืนล้อมร่างร่างหนึ่งที่นอนนิ่ง ซึ่งตาบุญคิดว่าน่าจะเป็นพิธีกรรมศพ แต่ทันใดนั้นในขณะที่ตาบุญกำลังจะหันหน้ากลับมา เพื่อไม่สนใจพิธีกรรมนั้น แต่กลับเห็นว่าร่างศพของชายแก่ที่นอนนิ่งอยู่นั้น ก็สะดุ้งกระเด้งขึ้นมาท่ามกลางเสียงสวดมนต์และชาวบ้านที่รุมล้อม ทำเอาตาบุญตกใจสะดุ้งตัว จนชาวบ้านในพิธีกรรมถึงกับหันมามอง ตาบุญเองจึงแกล้งทำทีท่ากลบเกลื่อนว่าไม่ได้มองไปทางพิธีกรรมของเขา แต่ในใจตอนนั้นมีแต่ความแปลกประหลาดใจว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะตนเองนั้นมั่นใจว่าร่างที่นอนนิ่งอยู่นั้นเป็นศพอย่างแน่นอน ตาบุญจึงเก็บเรื่องนี้ไปคิดทั้งคืนจนเผลอหลับไป เช้าวันรุ่งขึ้น ชายชาวบ้านชนเผ่าที่สนิทกับตาบุญ จึงได้ทำอาหารมาเลี้ยงต้อนรับ ซึ่งตาบุญเองจึงถือโอกาสถามถึงพิธีกรรมเมื่อคืนนี้ ซึ่งเขาได้บอกว่าเป็นพิธีกรรมของชนเผ่า ตาบุญจึงได้ถามต่อไปว่าทำไมศพถึงได้ขยับได้ในพิธีกรรม ชายชาวบ้านเริ่มมีทีท่าที่ไม่ค่อยอยากจะตอบสักเท่าไหร่ ทำท่าคิดไปคิดมาจนสุดท้ายเขาก็บอกว่า ศพนั้นไม่ได้ขยับ แต่เป็นการลอยขึ้นมาแล้วก็ตกลงไปที่เดิม ซึ่งเกิดจากศพนั้นตายอย่างผิดธรรมชาติและยังมีห่วงอยู่ ตามความเชื่อของชนเผ่าที่ว่าศพไม่สามารถสื่อสารโดยการพูดได้ แต่สามารถสื่อสารทางร่างกายได้ พอตาบุญได้ฟังแบบนั้นก็รู้สึกแปลกใจ แต่ก็ไม่กล้าจะถามอะไรไปมากกว่านั้น เพราะเกรงว่าจะเป็นการเสียมารยาท จึงได้แต่ทานข้าวจนเสร็จ พอเที่ยงๆจึงได้พากันเดินทางออกจากหมู่บ้าน เพื่อไปเริ่มออกตามหากลุ่มของเพื่อนกับผู้ใหญ่บ้าน จนบ่ายของวันนั้นก็ได้พบกลุ่มที่พลัดหลงกันไปในบริเวณที่ไม่ไกลจากหมู่บ้านมากนัก หลังจากที่ทุกคนได้เจอกัน ตาบุญก็ได้ถามกับผู้ใหญ่บ้านว่าจะยังล่าสัตว์ต่อกันไหม แต่ผู้ใหญ่บ้านกลับมีสีหน้าที่ไม่ค่อยดีมากนัก ตาบุญจึงคิดว่าเป็นเพราะผู้ใหญ่บ้านมานอนต่างที่ต่างถิ่นคงจะไม่สบายมากนัก จนกระทั่งผู้ใหญ่บ้านตอบว่าอยากจะเดินทางกลับเลยไม่อยู่ล่าสัตว์ต่อ ทุกคนจึงพากันกลับบ้าน หลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์ ผู้ใหญ่บ้านได้ล้มป่วยเป็นอัมพาตนอนติดเตียง และเสียชีวิตหลังจากนั้นหนึ่งเดือนอย่างไม่ทราบสาเหตุ แต่ลักษณะศพของผู้ใหญ่บ้านเป็นร่างที่นอนเกร็งตัวแข็ง ดวงตาเปิดกว้างคล้ายกำลังกลัวและจ้องมองอะไรบางอย่างอยู่ พอตาบุญได้ทราบข่าวการเสียชีวิตของผู้ใหญ่บ้าน ก็รู้สึกถึงความผิดปกติของการล้มป่วยและเสียชีวิตที่เกิดขึ้นทันทีหลังจากที่กลับมาจากการล่าสัตว์ในครั้งนั้น ตาบุญจึงได้ไปสอบถามเพื่อนที่พลัดหลงกันไปกับกลุ่มของผู้ใหญ่บ้านในตอนนั้น ว่าเกิดอะไรขึ้นในระหว่างนั้น แต่เพื่อนกลับไม่ได้ตอบอะไร และเอาแต่หลบหน้า ทำให้ตาบุญยิ่งรู้สึกแปลกใจมากยิ่งขึ้น ว่าเรื่องนี้น่าจะมีอะไรผิดปกติอย่างแน่นอน ตาบุญจึงได้พยายามเค้นถามเพื่อน จนกระทั่งเพื่อนได้ตอบว่า ในตอนที่พลัดหลงไปกับกลุ่มของผู้ใหญ่บ้าน ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่บ้านเกิดความกลัว และความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจของเขา ทำให้ผู้ใหญ่บ้านได้ยิงปืนออกไปหนึ่งนัด พอคิดว่านั่นคือสัตว์ร้าย แต่สิ่งที่ถูกยิงนั้นกลับเป็นร่างของชายคนหนึ่งจนเสียชีวิต เมื่อผู้ใหญ่บ้านรู้อย่างนั้นก็กลัวความผิด จึงสั่งให้ทุกคนในกลุ่มห้ามเอาเรื่องนี้ไปพูดกับใคร และให้ช่วยกันอำพรางศพซ่อนในพุ่มไม้ ทำให้ในวันที่พลัดหลง กลุ่มของผู้ใหญ่บ้านใช้เวลานานกว่าจะมาถึงหมู่บ้านของชนเผ่า หลังจากที่ตาบุญได้ฟังอย่างนั้นก็คิดว่าการเสียชีวิตของผู้ใหญ่บ้านคงจะเป็นเพราะเวรกรรม จนกระทั่งระยะเวลาผ่านไปหลายปี ตาบุญได้พบกับพรรคพวกของผู้ใหญ่บ้านคนนั้นด้วยความบังเอิญ ซึ่งเขาได้เล่าว่า ครั้งที่ผู้ใหญ่บ้านล้มป่วยเป็นอัมพาตนอนติดเตียง หลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์ผู้ใหญ่บ้านก็มีลักษณะนอนหงายนิ่ง ดวงตาเบิกกว้างค้างแข็งทื่อ คล้ายกับมองอะไรบางอย่างที่หวาดกลัวอยู่ตลอดเวลา จนมีอยู่วันหนึ่งผู้ใหญ่บ้านได้พูดออกมาว่า มันอยู่ตรงหน้า มันอยู่ตรงหน้า มันห่างจากกูแค่คืบเดียว แต่ทุกคนในตอนนั้นกลับไม่ได้เห็นอะไรที่อยู่ต่อหน้าของผู้ใหญ่บ้านเลย มันเหมือนกับว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านเห็นนั้น เขาเห็นอยู่เพียงคนเดียว จากการที่ตาบุญได้ฟังอย่างนั้น ก็คิดได้อย่างเดียวว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านเห็นน่าจะเป็นร่างของชายที่ถูกผู้ใหญ่บ้านยิงจนเสียชีวิต ซึ่งชายที่ถูกยิงนั้นเป็นชาวบ้านของชนเผ่าที่กลุ่มของตาบุญไปพักค้างคืน และจากพิธีกรรมของชนเผ่าที่ทั้งลึกลับและเหนือธรรมชาติ ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ดวงวิญญาณที่เสียชีวิตอย่างไม่เป็นธรรมชาติจะมีห่วงอาฆาตและตามแก้แค้น ป๊อปไม่รู้นะคะว่าความเชื่อและพิธีกรรมต่างๆของชนเผ่านี้ ที่ทั้งสร้างความลึกลับและเหนือธรรมชาติ ในปัจจุบันจะยังคงมีอยู่หรือเปล่า และเรื่องเล่าเรื่องนี้ถูกเล่าต่อกันมาอย่างเรื่อยๆ ป๊อปจึงไม่ขอบอกว่ากลุ่มชนเผ่านี้เป็นกลุ่มชนเผ่าใดนะคะ ถ้าชอบคลิปหลอนๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเล่าหลอนไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหลอนๆคลิปหน้าค่ะ